TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์ทิชา original series จากทางช่องวันสำหรับคนที่ต้องการรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆ สามารถรับชมสดๆได้ทุกวันจันทร์อังคาร เวลา สองทุ่มครึ่งทางช่องวัน สามสิบเอ็ด หรือรับชมย้อนหลังผ่านทาง Netflix ทิชา อี พี ที่หนึ่งและสอง เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่หญิงสาวคนหนึ่งที่เธอนั้นมีชื่อว่าทิชา ซึ่งเธอนอนอยู่ตรงหลุมดินใต้ต้นไม้ และหน้าตาของเธอก็เต็มไปด้วยบาดแผล เรื่องราวย้อนไปในอดีตในถังสีน้ำเงินบนรถคันหนึ่ง ซึ่งในนั้นจะมีผู้คนที่เป็นแรงงานต่างด้าวได้แอบหนีเข้ามาในประเทศไทย เพื่อมาหางานทำ โดยที่พวกเขาต้องจ่ายเงินและแลกกับงานที่พวกเขานั้นกำลังจะได้รับ เมื่อพวกเขามาถึงก็ต้องมาพักอยู่ที่ที่แห่งหนึ่งในป่า แม้ว่าตอนจ่ายเงินจะถูกบอกว่าถ้ามาถึงจะได้ไปทำงานเลยก็ตาม ซึ่งขณะนั้นเอง แม่เลี้ยงเดี่ยวที่มีชื่อว่าโย เธอก็เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังปวดท้องอยู่ เธอจึงเดินไปบอกกับหัวหน้าที่เป็นคนคุมต่างด้าวว่ามีคนปวดท้องอยู่ ซึ่งเขานั้นก็ไม่ได้สนใจ จนทำให้โยนั้นไม่พอใจ แล้วก็ไปพูดจาปลุกปั่นทุกคนว่าพวกเราจ่ายเงินมา พวกเราต้องได้รับการดูแลอย่างดี แต่ว่าไอ้แสนมันก็ได้หยิบปืนขึ้นมา แล้วก็ยิงขู่ และบอกว่าที่ที่ทุกคนอยู่มันยิ่งกว่านี้ซะอีก ถ้าเกิดว่าใครอยู่ไม่ได้ก็ให้ออกไป แต่มาที่ผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าบุษรา เธอเป็นคนรวยที่มีทั้งอำนาจและเงิน วันนี้เธอจะส่งลูกชายของเธอที่มีชื่อว่าพัชชัยไปเรียนที่อังกฤษ แล้วก็บอกกับพัชชัยไปว่าพัชชัยน่ะเป็นคนเก่ง ต้องไปอยู่ที่นู่น แล้วรีบปรับตัว และถ้าเกรดเฉลี่ยดีเมื่อไหร่ เธอจะให้พัชชัยนั้นกลับมาเยี่ยมบ้านได้ ซึ่งพัชชัยก็บอกว่าครับแม่ โดยที่แม่ของเขาก็ไม่ไปส่งที่สนามบินด้วยซ้ำ ตัวของบุษรา เธอเป็นเจ้าของธุรกิจขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย เข้ามาใช้แรงงานในประเทศไทย และเธอก็บอกกับแสนไปว่าถ้าใครนั้นมีปัญหาก็ให้จัดการซะ ซึ่งนั่นหมายความว่าให้จัดการกับผู้หญิงที่ปวดท้องจะได้ไม่เป็นต้นเหตุในการปลุกปั่นอีก หลังจากนั้นโยและลูกสาวที่มีชื่อว่าอูยี่ก็ได้ถูกพาตัวมาที่บ้านของบุษรา เพราะบุษราต้องการสาวใช้ที่พูดไทยได้ เมื่อมาถึงบุษราจึงให้ทั้งสองคนนั้นเข้ามาเจอ แล้วก็ถามกับโยไปว่าลูกสาวของโยอายุเท่าไหร่ และพูดไทยได้ไหม โยเธอพูดไทยได้ แม้จะไม่ชัดนะ แต่ก็บอกกับบุษราไปว่าลูกสาวของเธอพูดไทยไม่ได้ โยนั้นโกหก ไม่อยากให้บุษรานั้นรู้ เพื่อปกป้องลูกสาว บุษราจึงถามโยไปว่าโยมาที่นี่เพื่อต้องการทำบัตรต่างด้าวใช่ไหม แต่มันมีราคาสูงนะ เธอจะออกให้ก่อน แต่ว่าหักจากเงินเดือนที่โยกับลูกสาวจะได้รับ ซึ่งโยก็ดีใจเป็นอย่างมาก แล้วก็ตอบตกลง แต่ว่ากฎในการทำงานที่นี่ต้องตื่นทำงานตั้งแต่ตีสาม เมื่อบุษราตื่นขึ้นมาไปออกกำลังกาย พวกเธอต้องมาเตรียมอาหาร เพราะว่าบุษราไม่ต้องการเห็นพวกเธอ และในช่วงเวลาที่บุษรากำลังทานข้าว พวกเธอต้องเข้าไปอยู่ในครัว และห้ามส่งเสียงดังแม้แต่นิดเดียว แต่ขณะนั้นเอง อูยี่กลับทำกะละมังสเตนเลสตก ซึ่งก็เสียงดังเป็นอย่างมาก สาวใช้ในบ้านจึงได้มาเรียกคนที่ทำไป ซึ่งโยก็รับแทนลูกสาว แล้วก็ให้ถือกะละมังนั้นไปด้วย หลังจากนั้นสาวรับใช้ก็ได้เดินออกมาอีก แล้วก็เอาผ้ายื่นให้กับอูยี่ ให้อูยี่ไปทำความสะอาดในบ้าน เมื่ออูยี่เข้ามา ก็เห็นว่าแม่ของเธอถูกทำร้าย และมีบาดแผลตรงศีรษะ ผ้าที่เธอถือมา คือมาเช็ดเลือดของแม่ของเธอนั่นเอง อูยี่มองไปที่บุษราด้วยสีหน้าที่โกรธแค้น ขณะนั้นเอง บุษราก็กำลังโทรคุยกับพัชชัย หรือที่ว่าตอนนี้พัชชัยเขาได้ถูกเพื่อนฝรั่งที่อังกฤษชอบมารังแกเข้า ในวันต่อมาบุษราได้คุยกับรุ่นน้องที่เป็นทนายความที่มีชื่อว่าเมธี ซึ่งเขาก็อยู่ในขบวนการค้ามนุษย์ของบุษราด้วย เมธีเป็นคนที่มีรสนิยม ชอบผู้หญิงอายุน้อยๆ โดยที่เขานั้นให้บุษรานั้นหาให้ และวันนี้ผู้หญิงรุ่นรุ่นคนนั้นที่บุษรานั้นหมายตาไว้ให้เมธี ก็คืออู้ยี่นั่นเอง บุษราที่เห็นว่าสองแม่ลูกอยู่ตรงนี้ด้วย เธอจึงแกล้งพูดภาษาอังกฤษ และบอกกับเมธีไปว่าเธอยังไม่รับปาก และก็สั่งกับโยแล้วก็อู้ยี่ว่าอีกไม่กี่วันว่าเดี๋ยวจะมีงานเลี้ยง ให้พวกเธอนั้นจัดอาหารไว้สักสี่ห้าที่ แม้ว่าบุษราจะพยายามพูดภาษาอังกฤษไม่ให้สองแม่ลูกนั้นรู้ แต่ว่าตัวของอูยี่ เธอนั้นศึกษาภาษาอังกฤษมาตลอด และเธอก็พอจะพูดได้ รู้ว่ากำลังจะมีภัยมาถึงตัวของเธอ เพราะว่าณตอนนี้สาวรับใช้คนเก่าได้ถูกพาตัวไปที่อื่น ซึ่งเธอก็ได้แนะนำให้กับโยได้รู้จักกับบุคคลลึกลับที่มีชื่อว่าหนีไว ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไร และต้องการขอความช่วยเหลือ ให้เขียนจดหมายไปหานีไว ร้านอาหารที่ตลาดที่มีคนเยอะๆ ซึ่งตัวของเธอฝากจดหมายนี่ให้กับนีไวด้วย ขณะนั้นเองแสนก็ได้ขับรถมารับสาวรับใช้คนนี้ไป โยจึงได้เขียนจดหมายเพื่อไปขอความช่วยเหลือจากนีไว และเธอก็เอาไปให้ผู้ชายคนหนึ่งที่ตลาด ในข้อความเขียนถึงความไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้นในบ้านของบุษราว่าพวกเธอถูกทำร้ายเวลาที่บุษรานั้นไม่ได้ดังใจ และถูกหลอกว่าจะทำบัตรต่างด้าวให้ ถูกหักเงินเดือนแต่ก็ไม่ได้บัตร และเมื่องานเลี้ยงมาถึง เมธีทนายความที่คุยกับบุษรา เขาก็ได้จ้องมองไปที่อูยี่ เพราะเขานั้นหมายตาอูยี่เอาไว้แล้ว ซึ่งตัวของเมธีเขาก็ได้ให้บุษรา หาคนให้เขาหน่อยเพราะว่าเขาก็จะเอาไปขายต่อแต่บุษรานั้นก็เรียกราคาสูงแต่เมธีก็บอกไปว่าไม่เป็นไรเพราะคนที่เขาจะเอาไปให้เป็นคนรวยบุษราจึงบอกไปว่าเมธีเนี่ยทำงานสบายนะแป๊บเดียวก็ได้เงินเมธีจึงบอกไปว่าสบายตรงไหนงานของเขาก็เสี่ยงเหมือนกันแหละถ้าเกิดว่าบุษราไม่ได้เขาช่วยบุษราก็ไม่มีถึงทุกวันนี้หรอกขณะนั้นเองบุษราก็ได้เรียกอู้ยี่ให้มาดูแลเมธีแล้วก็ให้นวดเมธีบอกว่าเมธีนั้นปวดหัวซึ่งอูยี่ก็ไม่ได้อยากทำแต่เธอก็ไปนวดหัวให้กับเมธีแต่ก็ถูกเมธีนั้นลวนลามและเธอก็กัดไปที่แขนของเมธีโยเมื่อได้ยินเสียงของลูกสาวจึงได้เปิดประตูเข้ามาแต่ก็ถูกเมธีนั้นผลักออกไปแล้วก็ถูกเมธีนั้นทำร้ายด้วยบุษราจึงเข้ามาห้ามเอาไว้และบอกว่าอย่าสร้างปัญหาแต่ว่าเมธีก็บอกไปว่าจะไปสนใจทำไมคนพวกนี้มันก็เหมือนสิ่งของที่เรามอบให้กันเหมือนกระเช้าไงบุษราจึงบอกกับเมธีไปว่าให้เขานั้นหยุดสักทีเมธีจึงบอกว่าไม่ว่ายังไงก็ตามให้ส่งอู้ยี่ไปให้เขาที่บ้านด้วยอย่าลืมว่าถ้าเกิดว่าบุษราไม่ได้เขาช่วยเธอก็เดือดร้อนเหมือนกันเมื่อเมธีนั้นออกไปบุษราจึงบอกให้โยพาอู้ยี่ไปเก็บกระเป๋าซะแต่โยนั้นไม่ยอมและเธอก็ทำร้ายบุษราจนได้รับบาดเจ็บอูยี่ก็ไปสับคัดเอาที่บ้านและเก็บข้าวของพากันหนีออกจากบ้านแต่พวกเธอนั้นก็หนีไม่ทันลูกน้องของบุษราจนทำให้ถูกทำร้ายแล้วก็พาตัวมาที่สวนหลังบ้านบุษราจึงบอกไปว่าเดี๋ยวเธอจะจัดการกับโยแล้วก็ให้อูยี่ไปอยู่กับเมธีขณะนั้นเองอูยี่เธอก็กำลังจะหนีแต่ก็ถูกลูกน้องของบุษราจับกลับคืนมาแม้ว่าโยจะพยายามสู้แต่ก็ไม่สามารถสู้บุษราได้จนทำให้เธอนั้นถูกทำร้ายและโยนลงไปตรงบ่อดินที่กำลังจะขุดฝังต้นไม้ซึ่งอูยี่เธอก็ลงไปหาแม่ของเธอในหลุมนั่นแม่ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตก็ได้ยื่นปิ่นปักผมในมือของเธอให้กับอูยี่ไปทำให้อูยี่นั้นเสียใจเป็นอย่างมากและอูยี่ก็ถูกพาขึ้นมาบนหลุมทนดูแม่ของเธอถูกฝังกลบลงไปในนั้นระหว่างทางที่ลูกน้องของบุษรากำลังพาอูยี่ไปส่งให้กับเมธีเธอก็เห็นว่าตรงนี้รถกำลังติดอูยี่จึงใช้ปิ่นปักผมในมือนั้นทำร้ายลูกน้องของบุษราแล้วก็หนีลงจากรถและตรงนั้นเป็นสะพานพอดีเธอจึงปีนไปตรงขอบสะพานและเธอก็รวบผมและเอาปิ่นปักผมของแม่ของเธอปักผมของเธอไว้ก่อนที่เธอจะกระโดดหนีไป เรื่องราวตัดมาหลายปีต่อมาตอนนี้พระชัยเขาได้โตเป็นหนุ่มและเมื่อเขามาตรงร้านกาแฟที่เขานั้นชอบมาเขาก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าทิชา ในตอนกลางคืนที่พัชชัยนั้นมาปาร์ตี้เขาก็ได้เจอกับทิชาอีกครั้งซึ่งเขาก็รู้จักชื่อของเธอเธอนั้นเป็น interior ที่มาทำงานให้กับลูกค้าโดยที่คนออกแบบบ้านก็คือตัวของพัชชัยนั่นเองพัชชัยจึงถามไปว่าและแบบบ้านของเขานั้นเป็นอย่างไรบ้างทิชาจึงบอกว่าแบบบ้านของพัชชัยน่ะมันมีระยะห่างมันทำให้รู้สึกอ้างว้างนั่นอาจจะบ่งบอกถึงความรู้สึกที่แท้จริงของพัชชัยว่าเขานั้นเป็นคนที่โดดเดี่ยวและอ้างว้างเช่นเดียวกันเมื่อเขาได้ยินแบบนั้นเขาก็ถึงกับอึ้งไปเลยพัชชัยจึงถามไปว่าแล้วทิชาทำอะไรกับแบบของเขาทิชาจึงบอกไปว่าเธอไม่ได้ทำอะไรก็ปล่อยให้มันอ้างว้างแบบนั้นแหละต่อให้ถมอะไรลงไปมันก็อ้างว้างอยู่ดีขณะที่เธอนั้นขอตัวกลับพัชชัยจึงตามเธอไปแล้วก็จะชวนเธอไปดื่มกาแฟแต่ทิชาก็บอกไปว่าเราก็เจอกันที่ร้านกาแฟอยู่แล้วนี่พัชชัยจึงบอกว่างั้นไว้เจอกันใหม่ขณะที่ทิชานั้นเดินไปเธอก็หยิบปิ่นปักผมขึ้นมารวบผมแล้วก็ปักลงไปที่ผมของเธอซึ่งนั่นคือปิ่นปักผมอันเดียวกับของโยที่ให้กับอู้ยี่ไว้แน่นอนว่าทิชาคืออู้ยี่ในวัยที่โตแล้วนั่นเองหลังจากนั้นทิชาก็ได้เจอกับพัชชัยที่ร้านกาแฟอีกครั้งพัชชัยได้ขอเบอร์โทรเธอเอาไว้เพื่อจะชวนเธอนั้นไปทานข้าวซึ่งทิชาก็ให้เบอร์โทรเขามาซึ่งตัวของพัชชัยก็ดีใจเป็นอย่างมากเรื่องราวย้อนไปในวันที่อูยี่เธอว่ายน้ำหนีมาได้แม่ของเธอบอกเธอไว้ในตอนที่แม่ขอความช่วยเหลือจากหนีไวให้มาที่สถานที่แห่งนี้แล้วจะมาเจอกับหนีไวคนที่จะมาช่วยเธอเมื่ออูยี่มาที่นี่ก็ได้เจอกับลุงที่เดินทางข้ามประเทศมากับพวกเธอด้วยเขาอยู่ที่นี่แล้วก็เข้ามารับร่างอูยี่ที่กำลังนอนสลบไว้ขณะนั้นเองหนีไวก็ได้ปรากฏตัวขึ้นซึ่งตัวของหนีไวก็คือแรงงานต่างด้าวที่เคยถูกทำร้ายเธอมีชีวิตไม่ต่างจากทุกคนตัดมาณปัจจุบันทิชามาทานอาหารกับพัชชัยตามที่ได้นัดเดทกันเอาไว้ทั้งสองคนนั้นเริ่มทำความรู้จักกันขณะนั้นเองพนักงานก็ทำอาหารหกเลอะเสื้อผ้าของทิชาซึ่งพนักงานและผู้จัดการก็พยายามขอโทษพัชชัยจึงบอกว่าไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นแขกบางคนเนี่ยอาจจะไม่โอเคกับเหตุการณ์นี้ก็ได้ซึ่งพัชชาก็มองว่าตัวของพัชชัยนั้นเป็นผู้ชายที่อ่อนโยนมากๆพัชชัยจึงชวนทิชานั้นไปที่อื่นทิชาจึงบอกว่างั้นเราไปทานต่อกันที่ห้องของพัชชัยก็ได้เมื่อมาถึงทิชาเธอจึงทำการแฮ็กระบบโทรศัพท์มือถือของพัชชัยเพื่อจะเข้าไปดูอะไรบางอย่างที่ด้านในและพวกเขาก็สั่งอาหารกันเมื่ออาหารมาส่งทิชาจึงอาสาลงไปรับแต่เธอก็ได้เอามือถือของเธอถ่ายรูปกุญแจห้องของพัชชัยเอาไว้แต่เธอคิดว่ามันไม่ work เธอจึงวาดรูปกุญแจนั่นลงไปที่ขาอ่อนของเธอเพื่อจะนำไปปั๊มกุญแจ ตัดมาที่บุษรา ซึ่งบุษราเธอได้สาวใช้คนใหม่ที่เป็นสาวรุ่นๆอีกแล้ว หญิงสาวคนนี้มีชื่อว่าผู้ บุษราเธอให้ผู้นั้นคอยเตรียมอาหารให้กับ สี่ห้า คน เพราะว่าเพราะว่าพวกร่วมกระบวนการของเธอจะมาทานข้าวกันที่บ้านอีกแล้ว เมื่อผู้ที่รู้เธอรีบไปที่ตลาดไปหาเพื่อนของเธอที่เป็นแรงงานต่างด้าวเหมือนกัน และขอความช่วยเหลือให้เจ้านายของเพื่อนของเธอรับเธอไปอยู่ด้วยได้ไหม ซึ่งเพื่อนของเธอก็พาผู้ไปเจอกับเจ้านาย เธอจึงขอร้องคุณผู้หญิงให้รับเธอไปอยู่ด้วย หรือฝากเธอไปทำงานที่อื่นก็ได้ เธอเป็นคนที่น่ากลัวมากๆ แต่ว่าเมื่อคุณผู้หญิงได้ยินชื่อของบุษราและนามสกุล จึงรู้ว่าบุษราเป็นเจ้าของมูลนิธิ และดูเหมือนว่าเธอนั้นมีอิทธิพลมาก เธอจึงไม่สามารถจะช่วยผู้ได้ แต่กลับมาที่ทิชา ซึ่งตอนนี้ทิชากับพัชชัยก็เริ่มสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้น ไปไหนมาไหนด้วยกัน ไปดื่มด้วยกันบ่อยขึ้น จนทิชาได้เห็นมุมมองหลายๆอย่างของพัชชัย จนทำให้ทั้งสองคนนั้นมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งต่อกัน เมื่อพัชชัยได้หลับไป ทิชาจึงเข้ามาค้นข้าวของในห้อง จนได้เจอว่าพัชชัยเขาได้ใช้ยาระงับประสาทด้วย และทิชาก็ค้นไปตามห้องของพัชชัย และจู่ๆโทรศัพท์ของพัชชัยก็มีคนโทรเข้ามา ซึ่งนั่นก็คือบุษรานั่นเอง เมื่อทิชาได้เห็น เธอจึงกดรับสาย แต่ยังไม่พูดอะไร บุษราจึงถามว่าทำอะไรอยู่ แม่โทรไปก็ไม่รับ ติดต่อก็ลำบาก ทิชาจึงบอกไปว่า ก็เวลานี้ คนเขาก็นอนกันสิ เดี๋ยวเธอจะไปตามพัชชัยมาให้ แล้วทิชาก็ไปปลุกพัชชัย เมื่อพัชชัยขึ้นมารับสาย แม่จึงถามไปว่าลูกกำลังทำอะไรอยู่ ต้องขอบคุณผู้หญิงคนเมื่อกี้นะ ถึงว่าจะไม่มีมารยาท แต่ก็ทำให้แม่ได้คุยกับลูก ทิชาได้ยื่นกระดาษอะไรบางอย่างให้กับพัชชัย และเธอก็ออกจากห้องไปเลย แต่พัชชัยนั้นก็บอกว่านี่มันดึกแล้ว เขาขอตัวนอนก่อน แล้วก็วางสายไปเลย ซึ่งก็ทำให้ตัวของบุษรานั้นโกรธเป็นอย่างมาก และก็ทำร้ายข้าวของ และกระดาษที่ทิชาใส่มือของพัชชัย เป็นข้อความที่บอกว่าขอโทษที่เสียมารยาท พอดีฉันนอนไม่หลับ เลยออกมานั่งเล่น เห็นว่าแม่คุณโทรมาต่อๆกัน กลัวว่าเขาจะมีเรื่องอะไรด่วน ฝากขอโทษแม่คุณด้วยนะคะ ตัดมาในเย็นวันต่อมา ในขณะที่พัชชัยหลับไป ทิชา เธอก็เปิดดูในมือถือของพัชชัย และพยายามหาคอนแทคทุกอย่าง หาข้อมูลเกี่ยวกับเครือข่ายของบุษรา แต่ว่าเธอก็ไม่เจออะไรเลย เธอจึงโทรไปบอกเรื่องนี้กับดีไว แต่จู่ๆในวันหนึ่งที่พัชชัยนั้นกลับมาที่ห้อง เขาก็พบว่าเสื้อผ้าของทิชานั้นหายไปหมด แล้วก็เจอกับข้อความที่ทิชานั้นทิ้งไว้ ว่าแม่บุญธรรมของเธอป่วย เธอต้องรีบกลับไปดูแล โดยที่เธอไม่ได้ลาพัชชัยก่อน และเมื่อถึงไทยเมื่อไหร่ เธอจะรีบโทรกลับมา หลังจากนั้นเธอก็ติดต่อมาหาพัชชัย ซึ่งพัชชัยก็ขอเธอแต่งงานเลย เขาบอกว่าเขากำลังคุยอยู่กับแปรงสีฟันของเธออยู่ในห้องน้ำ เขาอยากจะอยู่แปรงฟันกับเธอไปในทุกๆเช้า ซึ่งทิชาก็ถึงกับอึ้ง ที่พัชชัยนั้นรักเธอขนาดนี้ แม้ว่ามันจะเป็นระยะเวลาที่เร็วมากๆ ทิชานั้นถึงกับร้องไห้ออกมา และเธอก็เริ่มรู้สึกว่าเธอจะต้องกลับเข้าแผนการของเธออีกครั้ง แม้ว่าในตอนแรกเธอจะตัดพระชัยออกจากแผนของเธอ เพราะเขาไม่รู้เรื่องอะไรกับบุษราด้วย ทิชาจึงบอกกับพระชัยไปว่า แต่เธอไม่สามารถไปอยู่ที่อังกฤษกับพระชัยได้ในตอนนี้ เธออยากอยู่ที่ไทยอีกสักพักหนึ่งได้ไหม ไปอยู่ที่ไหนก็ได้ อยู่ที่บ้านของพระชัยก็ได้ ซึ่งพระชัยก็ตอบตกลง หลังจากนั้นพระชัยก็กลับมาที่บ้าน แล้วก็พาทิชาเข้ามาที่บ้านของเขา ซึ่งตัวของทิชาก็ได้เจอกับผู้ แล้วก็เห็นร่องรอยบาดแผลตามตัวของผู้ ซึ่งผู้ก็เข้ามาช่วยยกของ เมื่อทิชาเข้ามาในบ้าน เธอก็เห็นว่าที่ด้านหลังของบ้านมันถูกเรโนเวทกลายเป็นห้องห้องหนึ่ง เมื่อเปิดประตูเข้าไปก็ได้เจอกับบุษราที่ยืนอยู่ในนี้ พร้อมกับต้นไม้ต้นใหญ่ที่ปลูกไว้กลางห้อง บุษราได้พุ่งเข้าหาลูกชายด้วยความคิดถึง ส่วนตัวของทิชา เธอตรงไปยังต้นไม้นั้น เพราะเธอรู้ว่าร่างของแม่ของเธออยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นี่ หลังจากนั้นทิชาก็หันกลับมามองที่หน้าของบุษรา และเรื่องราวทิชาใน อี พี ที่หนึ่งและสองก็ได้จบลง ซึ่งเรื่องราวการแก้แค้นของทิชากำลังเริ่มต้นขึ้น และเรื่องราวกำลังจะดูเดือดแล้วนะครับ จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับชมใน อี พี หน้านะครับ สำหรับคนที่ชอบซีรีส์ original ช่องวันแบบนี้ ก่อนหน้านี้ผมได้สปอยบางกอกคณิกา เป็นซีรีส์พีเรียดแนวสืบสวนสอบสวน ถ้าใครชื่นชอบ เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปแนะนำเอาไว้ให้ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ